สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด DT ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สามสิบหก แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด DT ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าสาม นะคะ รถจดทะเบียนปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนมาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากค่ายนาซานะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากค่ายนาซาด้านหลังตัวนี้หนูเกาะเป็นตัวโรตารี่จอบหมุนจากตราช้างให้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมดัน พร้อมปั่นไร่ปั่นนากันเลยนะคะสำหรับคันนี้สภาพยางนะคะ ตัวยางหลังสวยๆ ตัวยางคู่หน้าเป็นยางใหม่นะคะสำหรับสินค้าใหม่ของเรา รถจดทะเบียนปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าใหม่และตัวโรตารี่จอบหมุน ราคา สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะคูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้นะคะ สภาพงามๆ ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ระบบเกียร์ตัวนี้ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ขับขี่ง่ายคล่องตัวนะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆ ตัวหลังคางามๆค่ะ รถเช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้นะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งใบมีดดันดิน่าแล้วก็ตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่นะคะตัวโรตารี่จอบหมุนเนี่ยเป็นตราช้างสภาพสวยนะคะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวโรตารี่ตัวนี้ สภาพใบก็สวยๆนะนี่ค่ะ คันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ